กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องของระบบชนชั้นภายในเรือนจำนะครับ หลายๆ ครั้งหลายๆ คราวนะครับเราจะได้ยินว่านะครับในเรือนจำเป็นเพื่อนกันเป็นพวกกันหมดนะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับเวลาออกมาข้างนอกก็พูดให้ดูดีไปงั้นเลยนะครับพอเข้าไปอยู่ข้างในจริงๆนะครับมันก็มีเรื่องของพ่อบ้านมีเรื่องของซามูมีเรื่องของหัวเรือนะครับนะแต่เวลาพูดก็บอกว่าเป็นพวกกันนะครับแต่พวกกันนะครับก็ใช้พวกไปซักผ้าใช้พวกไปเดินแกงนะดังนั้นนะครับคำพูดบางคำมันก็เป็นแค่คำพูดที่สวยหรูนะครับเพื่อให้ดูดีแต่ความจริงในเรือนจำนะครับมันมีระบบชนชั้นมันมีการแบ่งเกรดกันอย่างชัดเจนนะครับว่าใครอยู่ในระดับไหนนะครับนะ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับชนชั้นภายในเรือนจำให้เพื่อนๆนะครับได้รับฟังก็มาฟังกันเลยนะครับนะ อันดับแรกผมจะไล่ step ไปตั้งแต่คนที่มีอำนาจน้อยๆนะครับไม่ค่อยมีตัวตนในเรือนจำนะครับนะไล่ step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงคนที่มีอำนาจเยอะๆมีอิทธิพลมีพรรคพวกเยอะๆนะครับนะ อันดับแรกนะครับผมจะพูดถึงไอ้ป่องไอ้เป๋อนะหรือบางคนเรียกไอ้หมงไอ้เหม็งก็แล้วแต่นะครับนะใครจะเรียกนะครับนะไอ้ป่องไอ้เป๋อนะครับก็คือนักโทษทั่วๆไปนะครับนะนักโทษที่ไม่มีพรรคมีพวกนะครับไม่ค่อยมีตัวตนนะไม่มีชื่อเสียงภายในแดนนะครับติดคุกนะครับทำงานกองงานกินข้าวหลวงนะบางคนก็มีญาติเยี่ยมนะครับนะแต่ว่าไม่ได้มีตัวตนนะครับนะไม่ได้เป็นที่กล่าวขานถึงในเรือนจำนะครับเป็นแค่นักโทษทั่วๆไปเป็นแค่นะครับคนที่ติดคุกทั่วๆไปนะออกเยี่ยมญาตินะครับขึ้นกองงานกินข้าวหลวงลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าไอ้ป่องไอ้เป๋อนะครับไม่มีบทบาทมากมายหรือบางที่ก็เรียกไอ้หมงนะ ต่อมาก็คือนะครับนักโทษที่มีอาชีพรับจ้างนะครับหรือบางที่เรียกว่าแท็กซี่นะคนเหล่านี้นะครับส่วนมากจะไม่มีญาติไม่มีพรรคไม่มีพวกนะครับนะอาศัยรับจ้างเขากินรับจ้างทุกอย่างนะครับตั้งแต่ซักผ้านะครับตากที่นอนนะครับรับจ้างถอนขนจักแร้รับจ้างบีบสิวรับจ้างบีบนวดรับจ้างยืนยามนะครับนะคนเหล่านี้นะครับเรียกว่าแท็กซี่หรือว่านักโทษที่มีอาชีพรับจ้างนะครับคนเหล่านี้ส่วนมากไม่มีญาตินะย้ำอีกทีว่าถ้าเราไม่มีญาติเราสามารถรับจ้างได้ภายในเรือนจำนะครับก็จะมีรายได้นะแตกต่างจากไอ้ป่องไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้เป๋อบางคนไม่รับจ้างนะครับมีญาติแต่ไม่มีตัวตนนะไม่มีบทบาทนะไม่ได้ทำการแสดงภายในเรือนจำนะครับเป็นแค่นักโทษทั่วๆไปนะ ต่อมาก็คือลูกบ้านนะครับ ลูกบ้านก็คือคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ โดยมีพ่อบ้านเป็นคนดูแลนะครับ ลูกบ้านก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่ว่าพ่อบ้านเนี่ยจะมอบหน้าที่อะไรให้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพ่อบ้านนะครับ ว่าเขาจะแจกแจงหน้าที่อะไรให้ บางคนมีหน้าที่ดูแลเรื่องกับข้าวนะคอยวิ่งแกง คอยล้างจาน บางคนมีหน้าที่ดูแลเรื่องความสะอาดภายในบ้านนะครับนะคอยพับเสื้อผ้า คอยปัดกวาดเช็ดถูบริเวณบ้านนะครับ ที่นั่งกินข้าวนะหรือว่าที่เก็บของอะไรแบบนี้ก็มีนะครับนะหรือบางคนก็มีหน้าที่คอยดูแลพ่อบ้านเป็นพิเศษนะครับ ตื่นเช้ามาชงกาแฟให้เอาที่นอนลงมาตาก ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าลูกบ้านนะครับ มีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะลูกบ้านนะครับก็จะอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อบ้านนะต่อมาก็คือพ่อบ้าน พ่อบ้านก็คือคนที่ถูกลูกบ้านเนี่ยนับหน้าถือตาหรือว่ายกย่องให้เป็นผู้ปกครองนะครับนะเป็นคนที่คอยดูแลนะครับ คอยเคลียร์ปัญหาให้นะครับ คอยควบคุมคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าพ่อบ้านนะครับนะทีนี้การที่จะเป็นพ่อบ้านนะครับ ก็ต้องมีเงินคอยเลี้ยงดูลูกบ้านนะครับ พ่อบ้านผีก็มีนะ อยู่รวมกันหลายๆคนนะครับ แต่ไม่มีญาตินะครับ คอยปล้นเขากินคอยเดินหัวนะอาศัยหลอกเด็กใหม่แบบนี้ก็มีนะครับ บ้านผีนะแต่ส่วนมากนะครับ คนที่เป็นพ่อบ้านเนี่ยญาติเขาจะถึงนะมีเงินนะเมื่อมีเงินปุ๊บก็สามารถเลี้ยงดูลูกน้องได้ เมื่อเลี้ยงดูลูกน้องได้นะครับ ลูกน้องก็จะให้ความเคารพนับถือ บ้านหนึ่งอาจจะมีนะครับห้าคนสิบคนยี่สิบคนร้อยคนก็แล้วแต่ขนาดของบ้านนะครับ แล้วแต่ว่าพ่อบ้านเขามี power มากแค่ไหน เขาสามารถดูแลได้มากแค่ไหนนะมีคนรักนับถือมากแค่ไหนนะยิ่งมีคนนับถือมากนะครับ มีพระเดชพระคุณนะครับนะคอยช่วยเหลือผู้คนหรือว่านักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะครับ ก็จะมีนักโทษเนี่ยเข้ามาขออาศัยอยู่ในบ้านเยอะนะครับ ก็จะกลายเป็นบ้านใหญ่นะนี่ก็คือลักษณะของพ่อบ้านนะครับนะต่อมาก็คือหัวเรือนะครับสำหรับหัวเรือเนี่ยบางคนก็เป็นพ่อบ้านนะครับนะแล้วถูกพ่อบ้านด้วยกันเนี่ยนะครับ ยกย่องหรือว่านะครับให้อำนาจในการตัดสินใจในกลุ่มของพ่อบ้านด้วยกันเองนะสมมุติว่ามีบ้าน สามสี่ บ้านนะครับ ผูกกันไว้หรือว่าติดต่อกันเป็นมิตรต่อกันนะครับ แล้วทีนี้เขาก็นะครับยกย่องใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ให้เป็นหัวเรือนะครับ สมมุติว่า สามสี่ บ้านเนี่ยมีปัญหากับบ้านอื่น หรือว่ามีปัญหากันเอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็จะมีคนที่เป็นแกนนำหรือว่าเป็นหัวเรือนี่แหละนะครับ เป็นคนนะครับแก้ไขปัญหาให้เป็นคนตัดสินใจนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นที่เกรงใจของบ้าน สามสี่ บ้านที่ผูกกันไว้หรือว่านะครับที่นับถือกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าหัวเรือนะครับ ทีนี้ผมขอแยกย่อยออกมานิดนึงนะครับ การที่เป็นพ่อบ้านหรือว่าหัวเรือนะครับ บางครั้งบางคราวเนี่ยเขาก็จะมีนางโลมนะครับนะหรือว่าพวกหน้าอ่อนหน้าหวานนะครับ คอยดูแลนะเป็นเมียนะครับ บางที่เรียกว่านางโลม บางที่เรียกว่าหน้าอ่อนหน้าหวานก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับนะแต่ความหมายก็คือนะครับ เป็นคู่ขาหรือว่าเป็นเมียนะครับ คอยดูแลพ่อบ้าน คอยดูแลขาใหญ่หรือว่า คอยดูแลหัวเรืออันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่ารสนิยมของพ่อบ้านหัวเรือเหล่านั้นนะครับเขาจะชอบแบบไหนนะบางทีก็อยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียนะบางทีก็นะครับมีน้องคอยดูแลนะบางทีก็อยู่เป็นคู่เกย์นะครับนะเป็นลุกกับรับก็แล้วแต่นะครับว่ารสนิยมทางเพศนะครับของแต่ละคนแตกต่างกันออกไปทีนี้นางโลมบางคนเนี่ยก็เป็นฟรีแลนซ์นะครับไม่ได้สังกัดกับใครนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็รับจ้างนะครับนะคอยให้ความสุขนะกับผู้ชายหรือว่าคนที่ต้องการระบายออกทางเพศนะครับมันก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับสำหรับนางโลมที่อยู่ในเรือนจำนะครับมีทั้งเกย์มีทั้งกระเทยมีทั้งน้องนะครับนะมีทั้งพวกหน้าหวานหน้าอ่อนนะครับก็แล้วแต่นะครับรสนิยมทางเพศของแต่ละคนก็เลือกเอานะครับนะนางโลมก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับทีนี้นะครับคนที่เป็นนางโลมคนที่เป็นหน้าอ่อนหน้าหวานคนที่เป็นน้องเนี่ยก็มักจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนเหล่านี้มักจะมีคนดูแลนะครับคนที่ดูแลนะครับเขาก็จะคอยซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินนะครับนะคอยส่งเสียซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้นะดังนั้นนะครับใครที่เป็นหน้าอ่อนหน้าหวานนะครับใครที่เป็นนางโลมเป็นกระเทยเป็นเกย์ลับก็แล้วแต่นะครับนะเวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับก็จะมีชีวิตที่ค่อนข้างนะครับสุขสบายนะทีนี้เราก็กลับมานะครับนะพูดกันต่อถึงระดับชนชั้นนอกจากหัวเรือแล้วนะครับมันจะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าสมเด็จสมเด็จเนี่ยคือคนที่ญาติเขาถึงจริงๆนะครับแล้วนะครับสามารถซื้อเจ้าหน้าที่ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือนะครับตัดยอดกองงานตัดยอดฝึกตัดยอดย้ายเรือนจำตัดยอดย้ายแดนนะครับนะใช้ชีวิตชิวๆนะในแต่ละวันตื่นเช้ามากินกาแฟนะครับเตะตะกร้อเล่นเปตองกับเจ้าหน้าที่นะครับนั่งอ่านหนังสือกีฬานั่งอ่านหนังสือพิมพ์นะครับอยู่หน้าแดนนะครับลักษณะแบบนี้ผมเรียกว่าสมเด็จมันก็แล้วแต่ว่าใครจะตีความหมายคือสมเด็จเนี่ยมันอยู่เหนือการขัดแย้งนะครับนะเขาไม่มาสู้รบเหมือนกับพ่อบ้านเหมือนกับหัวเรือนะแต่สมเด็จเนี่ยคือคนที่อยู่แบบสุขสบายนะครับใช้เงินซื้อความสุขความสบายภายในเรือนจำลักษณะแบบนี้นะครับผมถึงเรียกว่าสมเด็จนะทีนี้มันก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าน้าผู้ใหญ่นะครับสำหรับน้าผู้ใหญ่เนี่ยก็คือคนที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับวางตัวเป็นผู้อาวุโสนะเป็นที่นับถือของนะครับผู้คนที่อยู่ภายในเรือนจำหรือว่าผู้ต้องขังนะครับเวลาน้าผู้ใหญ่พูดอะไรคนก็จะเกรงใจนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่หัวเรือบางทีอาจจะไม่ใช่พ่อบ้านนะเป็นเพียงนักโทษธรรมดาที่อายุเยอะแล้วนะครับคำพูดคำจาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีสาระนะครับวางตัวเหมาะสมผู้คนในเรือนจำเขาก็จะนับถือคนเหล่านี้นะครับนะให้เป็นเหมือนที่ปรึกษาให้เป็นเหมือนน้าผู้ใหญ่นะครับเวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีก็มาปรึกษาคนเหล่านี้ได้นะครับเขาก็จะเรียกคนเหล่านี้ว่าน้าผู้ใหญ่หรือว่าผู้อาวุโสประจำเรือนจำนะทีนี้นะครับนอกจากนะครับน้าผู้ใหญ่สมเด็จนะพ่อบ้านหัวเรือแล้วนะครับมันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือผชลหรือว่าผชง ผชลหรือว่าผชงก็คือนะครับคนที่ทำงานให้กับเจ้าหน้าที่นะครับเป็นผู้ช่วยเหลือกับเป็นผู้ช่วยงานนะตรงนี้นะครับคนเหล่านี้ก็จะขึ้นตรงกับเจ้าหน้าที่นะครับรับฟังคำสั่งจากเจ้าหน้าที่นะครับคอยช่วยเหลืองานเจ้าหน้าที่คนเหล่านี้ก็จะมีอภิสิทธิ์มากกว่านักโทษทั่วๆไปในการอาบน้ำบางเรือนจำเขาก็จะแยกห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนเฉพาะของผชลกับผชงนะครับนะมันก็จะมีเรื่องของยอดข้าวยอดน้ำนะครับที่ผชลหรือว่าผชงเหล่านี้จะได้รับนะครับผชลเนี่ยต้องผ่านการฝึกอบรมสมัยก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะได้ลดโทษนะครับในการเป็นผชลเนี่ยหนึ่งปีนะสมมุติว่าติดคุกห้าปีก็จะได้ลดโทษหนึ่งปีถ้าหากเป็นผชลหรือว่าเป็นผชงในสมัยก่อนมันจะมีกฎระเบียบอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะนี่ก็คือเรื่องราวของระบบชนชั้นนะครับที่เราพูดพูดกันว่าในเรือนจำมีแต่พรรคมีแต่พวกกันในปัจจุบันนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ในสมัยก่อนนะครับเรื่องของชนชั้นเนี่ยมันชัดเจนเลยนะเวลาเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับเขาก็จะตาหน้าว่าเราเป็นพวกไอ้ปองไอ้เป๋อเป็นพวกนะครับนักโทษผีไม่มีญาตินะหรือว่าเราเป็นเด็กเดินแกงนะเป็นพวกแท็กซี่รับจ้างกินไปวันๆนะหรือบางคนนะครับก็ได้รับการยกย่องเป็นหัวเรือเป็นพ่อบ้านนะครับก็จะมีชื่อเสียงเวลาย้ายไปอยู่ที่ไหนก็จะมีชื่อติดไว้ในเรือนจำนั้นๆในแดนนั้นๆนะครับมันเป็นระบบชนชั้นที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรือนจำนะครับผมก็นำมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับหากเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับนะหากผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะขอบคุณจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม